สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สดๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพนงามนะครับ บ้านติดต่อครับตำบลนาอานอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับหมองเกาคือเกานะครับ ได้มาทุกปีนะครับ เป็นเกียรติอย่างสูงครับ ที่ทางวัดให้ความไว้วางใจนะครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาทำการแสดงทุกปีนะครับ ทุกปีอีหลีสวัสดีครับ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  มาได้ใส่กัน
ไปห้องค่ะ
สวัสดีครับไปใส่กันมาสวัสดีครับ โอ้แอดมินมาทำงาน
แม่นจ้า
มือแรกที่ได้มากับสาวน้อย
แม่นค่ะ
โอ้
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
สุดยอด ครับ ซื้อน้อง
น้องแป้งค่ะ
น้องแป้งเนาะครับน้องแป้งถ่ายคลิปถ่ายอย่างไปล่ะ
ใต้ใช่แล้วค่ะ
โอ้มาเก็บบรรยากาศรอบๆให้
ใช่บรรยากาศ
เอฟ ซี เฮาเบิ่ง
จ้า แล้วก็ทาน้องอุ๋งอิ๋งมาจ้ะ
นะครับ ครับก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นต้องการแบบใดก็จัดให้เพิ่น
จ้าจ้า
อ่า feedback สำคัญที่สุด
จ้า
นะเข้าไปเบิ่งเฮ็ดให้เพิ่นติดตามเฮาเฮ็ดให้เพิ่นฮักเพิ่นหอมเพิ่นก็เอ็นดูเท่าละ
จ้า
ครับฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับกำลังติดตั้งครับพี่น้องครับ ผมมาฮอดเมื่อคืนนี้ประมาณตีสองกับมาพักอยู่แถวๆนี้นะครับ
อายัก
พี่ติ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาแม่นเมียหน่อยบอสจูป่ะเนี่ย
เมียหน่อยเอาเมียใหญ่เนาะ
โอ้เมียใหญ่ปะเด
เอาเมียเก่า
ได้หยังมาต้อน
บ่ได้หยังมื้อนี่
โอ
ได้แต่หัวใจนี่บ้าน
้ เบ ย
อันแต่เป็นหยังมันคือเสียงคือกันเบิดแท้ว่ามันเจ้ากับบ่จูงวกยายละงวกยุ่งจ้ะ
<laughs> เสียงคือกันดิ
เออลูกน้องลูกเล็กลูกหยังกับแม่เสียงเดียวกันเบิดเอาโลด้
โอ ยบ่เป็นข้างไข่บอสจูบ่เนาะ
จากข้างโพดสิไปเบิ่งไข่อ้ออยู่
โอ้วันที่เท่าไหร่ก่อน
จากลืม
สิบเจ็ดสิบเจ็ดกรกฎาคม
สิบเจ็ดกรกฎาคม
อีกเดือนนึง อีกเดือนน้อยๆ
โอ้โอ้กรกฎาคมพุ่นน่ะเพราะว่าวันที่ไอ้ยี่สิบเจ็ดไอ้นี่ก็สิลงไปงานในไอ้คอนเสิร์ตรักนานุกปาย
ครับ ครับบุ้ย
เอฟซีนุกปาย
เบื้องฮอดคอนเสิร์ตนุกไปสวัสดีครับเต้ย เอฟ ซี นุกไป
มือแรกที่ไปเชิญมา
แต่ว่าเป็นเมียน้อยบอสโจเมียน
เมียใหญ่
โอ้เมียไง
เฮ้ย
ก่อนซ่อนนุดอีกหน่อยที
เออ
โอ้
ก็ยังว่าพ่อผัวเก่าแล้วก็ยังว่าอยู่
ครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ในรถครับโอ้ได้ครับใส่หลังรถแห่คันใดไปเดี๋ยวผมจัดให้เลยใส่หลังครับรถแห่คันใดได้พาผมไปเบิ้งเนี่ย
เดี๋ยวใช้อ้อไปอำเภอหน้าด้วนก็ไป
โอ้สุดยอดนะครับแห่เร็วๆป่ะครับเนี่ยหรือว่านี่แห่
ว่านี่อาจารย์ให้มากองไม่การครับ
อ๋อ ใส่รถเฮียเขาจอดใส่ครับ โอ้นี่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 รถอีซูนี่บ่ ครับ ฝากประชาสัมพันธ์เนี่ยเด้อ ครับครับเดี๋ยวผมไปเอาสติกเกอร์มาให้ โอ้มาจอดเป็นเป็นประชาสัมพันธ์กองอำนวยการอยู่นี่ใส่เสียง พี เจ Sound อยู่อยู่อำเภอไหนครับ
อยู่อำเภอนาด้วงครับ
อยู่นาด้วงอืม
ใส่นี่ครับประตู
ประตูข้างรถเนาะเอาสองข้างเนาะครับเนาะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมย่างไปเอาเจ้าถ่ายอยู่นี่เด้อครับ สุดยอดเลยครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับอยากโปรโมทอยากประชาสัมพันธ์ช่วยกันนะครับแล้วก็ ฝากถึงพี่น้องมือปิด ฤดูกาลครับสาวน้อยเพชรบ้านเพลง วันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนี้นะครับ ไก่หอดมือแล้วพี่น้องจะได้ปิดฤดูกาล จะได้เบิ้ง เวทีแสงสีเสียงไม่โชว์ไหมล่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ฟาดลงทาน เดี๋ยวเอาติ๊กเกอร์เพิ่นครับพี่น้องครับ รับเชิญโตเกียวมิวสิกนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับบัตรออนไลน์ได้พี่น้องครับ ไป พาติ๊กเกอร์ไปให้เพิ่นเนี่ย เอา ปลดล็อกให้นะ นี่เลยโอ้ติ๊กเกอร์รุ่นใหม่เอาไม่เป็นคือ สวัสดีครับเนี่ย
แม่สวัสดีค่ะ
ยิงกันนา นาใกล้ที่ฮอดแล้วล่ะคิดว่า เพราะว่าอีกเจ็ดสิบโลตั้งแต่โดนแล้วเนาะ คือเที่ยง สบาย นี่เกียร์รุ่นนี้งามเนาะเงาดีดี เดี๋ยวเรา ไปใช่ละเจ้าของเครื่องเสียงอ่ะ ที่ไหนครับ ออกมาแล้ว พี เค ซาวฝากพี่น้องครับทางอำเภอนาด้วงมีการมีงานใช้บริการพี่เพิ่นได้ครับนี่ โอ้ระบบเสียงแน่นอนเลย ดังมาพักเลยนี่ นี่ครับสองเพน ซ้ายขวา
ปีนี้ก็มีนะ
โอ้สุดยอดเลยครับ ใจหล่าลองภาพดูเซฟ
ไปดีเลย
โอ้ นี่เนาะ ครับเอาขอบคุณหลายๆครับ
ใจจะไม่ไม่หันจอบ
ไปเข้าไปหากินกาแฟซะแล้วบัดนี้ไปย่างไปย่างมา
หันแหงลูก อาเพิ่นกำลังหาหมองจอดรถอยู่
อ่า
จอดรถ
ฮะ
โอ้ปีนี้เฮ็ดมันยังดีเลย
ท้าวเวสสุวรรณสาธุปกปักรักษาลูกหลาน ทำการแสดง ปลอดภัยราบรื่น อย่าให้มีฟ้ามีฝน ให้ เอฟ ซี พี่น้องบ้านเฮามวนซื่น เออ ถ่ายรูปไปเนี้ย มาขอหน้าปกเนี่ย ไป เอาอีกหน่อยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเพิ่นกินกาแฟจังหน่อยกันครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ